เฮ้ยทำไงดีอ่ะ มีงานเข้ามาด่วนแบบเนี้ยแล้วขนจักแร้ก็ยังไม่ได้จัดการเลย ไม่ได้แล้ว ต้องหาตัวช่วยละ เฮ้ย มีแพ็กเกจของ Gangnam Clinic รู้ราคาดีมากอ่ะ ใกล้รถไฟฟ้าด้วยโอ๊ย ไม่ทันแล้วลงไปละ แล้วปัญหาของแบมนะคะ ก็จะเป็นเจ้าขนจักแร้นี่ค่ะ ที่เป็นตัวปัญหาเลย เคยใช้บริการก็ประทับใจมาก ชิลสุดๆไปเลยค่ะ ใช้เวลาแค่ไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ ตอนนี้แบมก็เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์และนางแบบค่ะ และด้วยอาชีพตรงนี้นะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับงานที่เข้ามากระทันหันค่ะ และปัญหาของแบมนะคะ ก็จะเป็นเจ้าขนจักแร้นี่ค่ะ ที่เป็นตัวปัญหาเลย แล้วแบมก็นึกถึงที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก Gangnam Clinic ที่นี่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีทั้งเหล่าดาราอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลที่เขามารีวิวเขาก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามาทำเถอะมันดีโดยส่วนตัวแบมก็เคยใช้บริการของ Gangnam Clinic แล้วนะคะ ก็ประทับใจมากก็เลยจองเป็นแพ็กเกจการกำจัดขนจักแร้มาค่ะ แล้ววันนี้แบมก็มาทำที่สาขาสีลมคอมเพล็กซ์ค่ะ ซึ่งมันอยู่ใกล้ บี ที เอส แล้วก็เดินทางสะดวกมากค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีทั้งหมด ยี่สิบแปด สาขานะคะ ก็คือถ้าใกล้ที่ไหนก็คือไปที่นั่นได้เลยค่ะ ที่นี่เขาก็มีของว่างให้เราหยิบกินรอระหว่างรอคิว เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่หน้าห้องเลเซอร์กันดีค่ะ และนี่ก็เป็นห้องที่เราจะใช้บริการในการเลเซอร์ค่ะ และนี่ก็เป็นเจ้าตัวเครื่องที่เราจะใช้ในวันนี้ ชื่อเครื่องว่า Long Pulse เอ็น ดี Yag ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า สองล้านห้าแสนบาท แล้วเราก็มีทั้งหมด ยี่สิบแปด สาขาก็คูณกันไปสิคะว่ามันจะเยอะขนาดไหน และเจ้าเครื่องนี้นะคะมันทรงพลังมากค่ะ แต่ทรงพลังยังไงหรอคะ เครื่องนี้จะส่งพลังงานไปยับยั้งทำลายเซลล์รากขนทำให้วงจรขนสั้นลงและขนที่งอกมาใหม่ก็จะหลุดออก เป็นการทำลายขนอย่างตรงจุดค่ะ และจะทำให้ขนบริเวณที่เราทำเนี่ยขึ้นช้าลงด้วย ไม่ต้องเป็นตอแถมผิวบริเวณใต้วงแขนของเราก็จะไบรท์และเรียบเนียนขึ้นค่ะ ซึ่งทาง Gangnam Clinic นะคะเขารับประกันมาเลยค่ะว่ามันดีและมันเลิศและใช้เวลาไม่นานไม่เกินสิบนาทีค่ะ แล้วมันเลิศจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้แบมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชิลมากๆนอนแบบเย็นๆสบายเลย ชิลสุดๆไปเลยค่ะ ถามว่าเจ็บไหมก็คือไม่เจ็บค่ะ เพราะว่ามันจะมีลมเย็นๆเป่าตลอดแล้วเกิดว่าใครเคยแว็กมาก็คือจะเจ็บน้อยกว่ามากๆค่ะ แล้วแบมก็แอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าต้องทำอีกกี่ครั้งถึงจะแบบว่าวงแขนเรียบเนียนไม่มีขน เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ก็แล้วแต่สภาพของขนแต่ละคนด้วยนะคะ ตรงนี้ที่แบมชอบสุดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องการตอบโจทย์เวลาที่เราเร่งรีบค่ะ เพราะที่นี่ใช้เวลาแค่ไม่เกิน สิบ นาทีค่ะสำหรับใครที่อยู่ในละแวกนี้ทำงานแถวนี้ก็สามารถวาร์ปเข้ามาในช่วงเวลาที่พักค่ะ แล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างชิลๆเพราะว่าใช้เวลาแบบไม่เกิน สิบ นาที ก็คือสาวๆเก๋ๆอย่างเราอะค่ะ ก็ต้องแบบว่าบริหารเวลาให้เป็นสิคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ที่จะกำจัดขนใต้รักแร้ก็สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ hdmall dot co dot th และ search คำว่า Gangnam Clinic หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาทำเถอะค่ะมันดีจริงๆ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ